ใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นสิทธิพิเศษของคนที่เกิดในเดือนนี้
อุ้ยไม่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
เดี๋ยวก็ขอเบาเสียงก่อนว่าใครเกิดเดือนนี้บ้าง
เกิดพรุ่งนี้
มีอยู่นะ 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 มีโอ้ยมีคนพรุ่งนี้ด้วย อะไรนะ ใช่น้องก่อนเกิดเดือนนี้ใช่ใช่ใช
ใช่่ แต่ว่าเราจะเอาคนที่อ่ะวันนี้มีใครเกิดวันนี้ไหมคะ
Today is my birthday.
27
มี
ว้าวอุ้ยน้องได้แล้วด้วยนะ
ฮะ
เกิดวันนี้เหรอคะ มีใครเกิดวันนี้อีกไหมคะ
Why?
พรุ่งนี้ได้ไหม
อ๋อ จริงๆอ่ะเราจะมีการ์ดที่เป็น Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้
ใช่ ค่ะ โอเค
อ๋อน้อง
น้องๆขอเปลี่ยน
น้องตัวน้องขอเปลี่ยน
เป็นเอาการ์ด Happy Birthday ไป
อ่า
แล้วเราก็จะจับใหม่
โอเค
อ่า เลขที่ออก
อุ้ยคุณตาชอบเลขนี้เลยจับแม่นมากชอบเลขนี้
ทำไมถึงชอบ
ไม่รู้มันรู้สึกว่าเป็นเลขที่ถูก
ที่ดีกับเรา
ใช่เลขที่ถูกชะตา
แล้วเราจะมาดูกันว่าเลขอะไรนะคะ 0 2 8 ค่ะ 028
028
ว้าว
ว้าว
เป็นเลขที่ดีของคุณตาด้วยนะคะ เตือนอะไรนะ
จะได้เป็นอันนี้แทนนะคะ เป็นคำว่าอะไรอ่ะ Just for you ค่ะ
นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้โชคดีค่ะพี่นริยาค่ะ เอ้า งั้นแสดงว่า ก็จะต้องเหลือการ์ด
อีกหนึ่งใบ เนี่ยเหรอเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีใครเกิดเมื่อวานปะมีคนเกิดเมื่อวานหนึ่งคน แล้วก็มีคนเกิดพรุ่งนี้หนึ่งคน
ต่อยกันเลยค่ะ ต่อยกัน
Lady ไฟอ๋อไม่ใช่ ขอคนที่เกิดเมื่อวานกับคนที่เกิดวันนี้เป่ายิงฉุบกันได้ไหมคะ พรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ เมื่อวานกับพรุ่งนี้
เราต้องอยู่ในหน้าที่นะคะ
เกิดพรุ่งนี้ค่ะยืนตรงที่นั้นเลยก็ได้นะคะ หันหลังแล้วก็เป่ายิงแล้วก็ฉุกข้างบนเลยค่ะมาเอาไปนะเต็มตัวนะเต็มตัวนะ อย่ามองนะคุณพี่หันหลังนะคุณพี่หันหลังนะนะนะหนึ่งสองสามจุ๊บอุ้ยคุณพี่ออกกันไกลเหมือนกันนะเอาใหม่อีกหนึ่งรอบยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
อ้าว
เอาคุณพี่ใจตรงกันเด้อเอาใหม่หนึ่งรอบยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
โอ้
เค
ใช่ค่ะ
Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
Happy birthday ครับ โอเค
โอเคค่ะ
ครบแล้วการ์ด
ใช่
แต่ว่า อุ้ย ค่ะ พักก่อนเดี๋ยวค่อยให้ก็ได้
เอ๊ Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
ขอบคุณนะคะ
Happy Birthday ย้อนหลังค่ะ
Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ให้ทุกคนแบบว่าทานข้าว
ใช่
ทานหมูกระทะกันอย่างอร่อยๆก่อน
อย่าเพิ่งกลับนะคะ
อย่าเพิ่งทำนะอย่าเพิ่งรีบกลับ
อันต่อไปทุกคนจะมีส่วนร่วมกับเราทุกคนเลยห้ามอย่าเพิ่งกลับนะไม่ใช่
ใช่
โอเค
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราเจอกันอีกแป๊บนึงนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย